ใครที่อยากมีอาชีพ ใครที่อยากมีรายได้ เพียงแค่คุณนะคะ รู้จักศาสตร์แม่มดค่ะ ค่ะครูแอ๋วจากผู้หญิงที่ไม่มีประสบการณ์ในด้านความงามเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะสามารถที่จะเป็นเทรนเนอร์และก็นะคะครูสอนลูกศิษย์ให้ผลิตเงินผ่านมือพลังฝ่ามือค่ะ ครูแอ๋วเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเหมือนกับหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำเป็นวิศวกรด้านความปลอดภัย ดูแลและก็นะคะประสานงานกับการทำงานบริหารทั้งหมดระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะคะ เคยทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เป็นคนที่มองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ธุรกิจความงามเป็นธุรกิจที่ไม่เคยตายจากโลกใบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูแอ๋วคือหนึ่งคนที่พัฒนาตัวเองจากคนธรรมดากลายมาเป็นเทรนเนอร์สากลของสถาบัน The Magic Academy ที่จะมาเปิดโอกาสให้กับทุกคนค่ะ ได้มาเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้เป็นผู้ที่มีอาชีพ ให้กลายเป็นครูที่สามารถที่จะสอนและให้โอกาสกับผู้คนเหมือนกับครูแอ๋วได้สำหรับคนที่อยากมีอาชีพในศาสตร์ความงามนะคะ ของสาขาธุรกิจความงามในศาสตร์แม่มดนะคะ ครูแอ๋วในฐานะที่เป็นเทรนเนอร์สามารถที่จะให้โอกาสและก็สอนให้คุณมีอาชีพนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ในหลักสูตรที่ครูแอ๋วเป็นครูและเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้เลยค่ะ รายรับที่พวกเราได้ลูกศิษย์ที่พวกเรามีรายได้จากธุรกิจศาสตร์แม่มดนะคะ ความงามที่เปลี่ยนด้วยพลังฝ่ามือนะคะทำให้ทุกคนมีรายได้หลักแสนกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครอยากมีอาชีพรีบทักมานะคะ ครูแอ๋วจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณเองค่ะ
ภูมิใจมาก กับเทรนเนอร์อีกท่านหนึ่งของสถาบัน Wisdom ครูแอ๋ว ไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านความงามมาก่อนเลย แต่ทำไมในวันนี้ Wisdom ครูแอ๋ว ถึงสามารถนำพาและช่วยเหลือผู้หญิงทั่วโลก The Magic Academy พร้อมที่จะเปลี่ยนผู้คนให้มีความมั่นใจทางด้านความงามแบบสูงสุด เช่นเดียวกับที่ Wisdom ครูแอ๋วได้รับในวันนี้ ถ้าคุณพร้อมเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณให้ประสบความสำเร็จและคุณมีความมั่นใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
เดอะเมจิค อะคาเดมี่